สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต บริเวณแถวหาดราไวย์นะครับ เมื่อวานนี้ผิดหวังจากที่สมุยมา เพราะว่าคลื่นลมแรงนะครับ ในวันเขาดาวก็เลย ตัดสินใจข้ามฝั่งมาเลย จากทะเลอ่าวไทยมาโผล่อยู่ที่ทะเลอันดามันเลยในวันนี้นะครับ ในวันที่หนึ่งขับรถข้ามมาเลยตัดมาเลยครับ ไม่กี่ร้อยโลก็มาถึงก็ปรากฏว่าคลื่นลมต่างกันนะครับ ฝั่งอ่าวไทยคลื่นลมแรง สามถึงสี่ เมตร แต่ที่นี่อยู่ประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆเท่านั้นเอง หนึ่งเมตรถึงสองเมตร ซึ่งถือว่าปกติ วันนี้มาเปิดการแดกของศักราชใหม่ของปีใหม่นะครับ ปี หกสิบ ที่หาดราไวย์แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นที่ที่ผมมีความคุ้นเคย แล้วก็เป็นที่ที่ทุกคนจดจำได้สำหรับคลิปกุ้ง ล๊อบสเตอร์ เป็นๆสดๆ ราคาไม่แพงนะครับ วันนี้เราก็จะมาแดกกันที่นี่นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูกันว่าหาดราไวย์จะเป็นเหมือนเดิมไหมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อจากราไวย์เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะบินโดรนให้ดูนะครับ ทั้งหาดราไวย์แล้วก็แหลมพรหมเทพนะ เดี๋ยวรวมกันไปเลย เพราะอยู่ติดกันเลย มาราไวย์แล้วก็ต้องไปพรหมเทพนะ แล้วหลังจากไปพรหมเทพแล้วมีร้านพิเศษอีกร้านหนึ่ง ที่จะอยากให้ทุกคนไปลองดูนะครับ อยู่ใกล้ๆกับแหลมพรหมเทพแหละ เดี๋ยวรอดูแล้วกันในคลิปต่อไป เอาคลิปนี้ก่อน แดกกันให้เต็มคาบก่อนนะครับ นี่สัญลักษณ์ราไวย์มีเรือประมงชายฝั่งอ่าแล้วก็มีสะพานท่าเทียบเรือของราไวย์นะครับ อยู่ตรงนี้ อ่ะ ไปลุยกันเลย อย่าช้าทีพอเดินเข้ามาที่ราไวย์ครั้งนี้นะครับ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควร เพราะว่ามีร้านมากขึ้น เพิ่มมามากขึ้น ร้านเดิมๆก็ยังอยู่ อย่างเช่นร้านนี้ที่มีหอยเป๋าฮื้อ ก็ยังมีเป๋าฮื้ออยู่ ต่อไปก็มีปลาเก๋า ล๊อบสเตอร์เหมือนเดิม อันนี้เป็นกุ้งลายเสือ นี่ภาษาจีนนะ ไม่ขายคนไทยแล้วไงไม่รู้ อันนี้ปู ปูทะเลนะครับ ที่นี่มีแต่คนจีนเยอะเหมือนเดิม ดูว่ามีอะไรแปลกๆเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะอันนี้เป็นปลาหางแข็งนะครับ อันนี้ปูทะเล ปลาเก๋าอ่า มีร้านบางร้านก็ปิดตัวไป อ้าว ร้านที่ผมกินประจำวันนี้ไม่เปิดซะแล้ว วันนี้วันปีใหม่อ่ะเขาคงหยุดอ่ะ เดี๋ยวนี้มีปูเพิ่มมาขึ้นนะ เพิ่มมาคือปูแล้วก็มี กุ้งลายเสือเป็นๆ มีกั้ง เป็นไง ดูกุ้งไหมนี่ มังกรแดง เห็นไหมเนี่ยสีแดง อันนี้เจ็ดสี อันนี้เขียวเห็นไหมความต่างคล้ายๆกันนี่คือเจ็ดสีอันนี้เขียว อ่า อันนี้คือเลน เลนนี่อยู่สามตัวพร้อมกันสี่ตัวเห็นไหมมังกรแดง เออ ผมชอบนะมังกรแดงเฮ้ยร้านนี้ เปิดใหม่คนเต็มเลยนะครับ ตอนนี้คนเต็มเลยข้างหลังอ่ะ อันนี้ลายเสือ เออ นี่ ฮัลโหล
สวัสดีครับพี่
ร้านประจำร้านประจำเอาดูล๊อบเตอร์มาหน่อย
ไม่ใหญ่เลยวันนี้
เอาใหญ่แค่ไหน
โลกว่าๆครับ
ไหนดูดิ โลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ยังเท่าเดิมครับ
เท่าไหร่อ่ะเท่าเดิมอ่ะ
กิโลสามพันบาท
สามพันบาท นี่เบลอเทอร์ ล๊อบเตอร์
ภูเก็ต ล็อบสเตอร์นี่นะครับตัวจริงเสียงจริง
เออ มีแดงไหมแดงมีไหม
แดงก็มีไอ้คิงคองก็มีพี่พี่ไฮไลท์ไฮไลท์
อ่าคิงคองนี่มาคิงคองมานี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอไอ้คิงคองแล้ว
โอ้โห นี่หุยเบลอเลยเว้ยกี่กิโลเนี่ยอันเนี้ยโอ้โหดีดใส่หน้ากูเลยเอาเอานี่ไปเก็บก่อน
อุ้ยโทษครับ
คิงคองมาทางนี้
เล่นตอนนี้ก่อน
โอ้โห แม่งไม่ต้องเล่นสงกรานต์แล้วกู เล่นอยู่นี่แหละ
ไม่ต้อนรับเลยครับ
เออ
ต้อนรับแข็งหน่อยดู
โหนี่โลนี่กิโล
ตัวนี้ประมาณสองโลนิดๆ
เฮ้ยจับไม่อยู่อะ จับไม่อยู่จับไม่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาหนวดก็ได้ครับเดี๋ยวหนวดหนวดจะขาดมันดิ้น
โอ้โหเจ็บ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 โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวใหญ่มากสองโลกว่า
เจ็บใช่ไหมครับ สองโลกว่า
นี่โลเท่าไหร่คิงคอง
อันนี้ครับไม่แพงกิโลสองพัน
เออถูกกว่าเจ็ดสี
ครับ
นี่เป็นคิงคอง ใหญ่มากปกติไม่ค่อยมีนะคิงคองเนี่ย
ครับ น้อยมากเลยครับ
น้อยมาก วันนี้มีอะไรอีกก็มีเลนเลนโลเท่าไหร่
เลนเขียวครบชุดเลยวันนี้มีครบชุดเลยครับ
เออ
เขียว
เขียวด้วยนี่เขียวนี่ก็ไม่แพงเขียวนี่เท่าไหร่เนี่ย
ราคาได้กับเลนเลยครับ
โอ้ อันนี้อะไร
ดอกแดง
เออนี่แมงมุม
แมงมุม
เออนี่แมงมุมอันนี้
ครับ
อันนี้เลนแน่ไอ้นี่เขียว
เขียว
อ่าเลนอยู่นี่
เลนอยู่นี่นี่ไงเลน
โอ้โหนี่โอ้ยวันนี้มีครบเลยเว้ย
ครบเลยครับ
โอ้ครบทุกอันเลย ครบทุกชนิดครบทุกชนิดครบทุก สายพันธุ์ดีกว่าที่มีอยู่ในภูเก็ต
ครับ
อ้าวแดกอะไรดีวันนี้ มีอะไรอีกปูม้าโลเท่าไหร่
ปูม้าช่วงเทศกาลครับ
ต้องเทศกาล
ราคาจะแพงหน่อยครับ
แพงหน่อยแพงแพงอะไร
ครับ หกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยห้าสิบ แต่ว่าล๊อบเตอร์ราคาเดิมนะ
ยังไม่เปลี่ยนครับตอนนี้ยังไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่
ยังไม่เปลี่ยนล๊อบเตอร์ไม่ราคาเดิม เออลายเสือก็มีนี่กั้งกั้งดูกั้งดิ
กั้งกับปูจะขึ้นครับแต่ตัวใหญ่มาก
โอ้ยใหญ่มากอ่ะขอดูกั้งหน่อยหยิบไหม ผมไม่กล้าหยิบอ่ะหยิบไม่เป็นนี่มัน
โดนแน่ๆครับ
โดนแน่นี่ดู
ดีครับ
ดีดฮะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยหนามมันเยอะ
ข้างๆก็ตัวก็ไม่ได้ครับ
หนามมันเยอะหนามมันเยอะเนี่ย โอ้โห
ตั๊กแตนใช่ครับ
นี่แหละ
ตะต้าตะกร้าแตกครับ
น่าลายเสือเท่าไหร่น่ะ
อันนี้ตัวใหญ่
อ่า
นั้นไซส์นั้นพันสอง
ตอนนั้นพันสองพันแปดนี่ดูลายเสือ
อันนี้พันแปดครับ
นี่ปูไข่เหรอ ปูไข่ปะ
ไม่ค่อยไข่ครับปูดำ
ไม่ไข่เอาปูดำธรรมดา เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ตั้งกระดานในของเล่นใหม่เหมือนกันพี่ลองจับดูครับ
ร่างกระดานแต่ว่ามันมันเหมือนหินเลยอ่ะ พันใหม่เหรอ
กั้งกระดานกั้งกระต่าย
แต่ก่อนมันไม่ใช่สีนี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกเว้ย เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็น
หวานครับ
โอ้โห โดนอีกแล้วประจำเลยอ่ะเราไปดูว่าเราจะแดกอะไรกันดีเดี๋ยวรอดู
แต่ถ้าไอ พวกไอแคนาเดียนหรือไม่ก็ South Africa ล๊อบเตอร์นะครับ สีจะโทนคล้ายๆกัน
แต่ผมไม่ชอบนะแคนาเดียนนะเออผมชอบอันนี้มากกว่า
เนื้อไม่อร่อย เนื้อจะไม่หวานเหมือนบ้านเรา
เนี่ย
ทะเลบ้านเราอุดมสมบูรณ์ครับ
มังกรแดงนี่มังกรแดง เออเอาตัวนี้ตัวนี้กี่โล
แปดขีดเป็นอย่างต่ำ
เออแปดขีดนี่โลเท่าไหร่
กิโลพันแปดร้อย
พันแปดเออไม่แพงเอาเอาตัวนี้มาหนึ่งตัว
หนึ่งตัวไปคร
ไปคัรับ
บ
โอ้โหดู คิงคอง
ครับ
เนื้อโอเคอุ้ยมี
เนื้อก็อร่อยแต่เปลือกแข็งกว่าเพื่อนครับโคตรแข็งเลย
พี่มี มีไข่ด้วยไข่
มีไข่ด้วยครับ
เฮ้ยเอาไปปล่อยเถอะ
ได้ครับ
เออ เอาตัวอื่นเอาตัวอื่นเอาตัวอื่น เออเอาตัวอื่นมาตอนนั้นให้เขาเอาไปปล่อย เดี๋ยวถ่ายชีวิตมันไป จะได้มีแดกเยอะๆลูกหลานเอานี่แหละอ่ะ ตัวนี้มาอ่าตัวนี้มาคิงคองเหมือนกันเอามา
ได้ไหมครับ ได้เลย เนื้อขาวจั๊ว
เขียว
สวยนะเขียวนะครับ
ใช่
อยู่ใต้ทะเลมันอยู่เกาะก้อนมันดังอ๊อด สุดยอดมาก
เอาเขียวด้วยไหม
ครับ
เอาเขียวด้วยเขียวด้วยเอามาสามตัวสามตัว
สามตัวเลยครับ
สามตัวนี่แหละเอามา อ้าว อันนี้ดอกแดง
ดอกแดงครับ
กี่ขีด
เจ็ด
เจ็ดขีดโลเท่าไหร่
พันแปดร้อย
เหลือเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้เท่าไหร่
ตกอยู่พันสองร้อยหกสิบบาท
พันสองร้อยหกสิบ
ครับ
อ่าหนึ่งตัว
มาแล้วหนึ่งตัว
คิงคอง
คิงคอง
นี่ไม่เคยได้กินเลย
หกขีดนิดๆตัวนี้พันแปดร้อย
หกขีดเท่าไหร่เนี่ยโลเท่าไหร่ อ่าแล้วเหลือเท่าไหร่
พันร้อยยี่สิบบาท
อ่าร้อยยี่สิบอ่าเอาไปใส่ถุง
ครับ
เขียว ไหน
เจ็ดขีดกว่าๆครับ
เจ็ดขีดนี่โลเท่าไหร่พันแปดพันเท่าไหร่พันแปดก็เท่าไหร่
ครับ พันสี่ร้อยสี่สิบบาท
อ่าตัวนี้แพงสุด อ่า
ยอดสุดยอดเขียว
อ่า
สวยมากวันนี้สมบูรณ์มากเลยครับ
โอเคใส่ถุง
นิ้วครบขาครบหนวดดึง
ใส่ถุงใส่ถุง
ใส่ถุงเลย
มาแล้วมาแล้วซาซิมิ คิงคอง คิงคองอันนี้นี่นี่นี่คิงคองเนื้อออกสีชมพูชมพูนะ
สีส้มส้ม
แล้วก็นี่เขียว
อ่า
เนื้อก็จะอ่อนหน่อยอันนี้ขาวเลยนี่ มังกรแดง เนื้อขาวเลยน้ำแข็งออก ไป นี่ จัดแบบนี้เลยนะครับ สามมังกร มารวมตัวกันในวันปีใหม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังดิ้นอยู่เลยยังดิ้นอยู่เลยขยับมีขยับอ่ารวมตัวกันในวันที่หนึ่ง ฮะปีใหม่
ปีใหม่
เขาบอกว่าปีใหม่เนี่ยคนจีนเขาถือว่าให้แดกไก่เป็นมื้อแรกของวันขึ้นปีใหม่เพราะว่าไก่มันขยัน
อ๋อ
มันหากินเก่ง
อืม
แล้วก็ปีนั้นน่ะเราก็จะทำมาหากินได้ดีแต่ผมไม่
อืม
ผมซัดมังกรแม่งเลย
ใช่
อ้าวลุยเลยพี่หมอครับ
หนักหนักกว่าไก่
อันนี้เป็นมังกรนะครับสามตัวนี้รวมกันแล้วก็สามพันเจ็ดร้อยบาทอ่าก็ไม่ได้แพงอ่ะพูดตรงๆนะตัวหนึ่งก็ตกพันพันต้น
ยังมีเป่าฮื้อด้วย
ๆเออเป่าฮื้อช่างมันแม่งกระจอกอันนี้ดีกว่ามังกรชัวร์สูตรมาทั้งทีก็ต้องมาแดกมังกรนะครับที่ภูเก็ตนะ เริ่มอะไรก่อนดีพี่หมอเรามากินเนื้อทีละชนิด
ใจแอน
ใจแอนแปลว่าอะไรวะอันนี้คิงคอง
อ๋อเหรอ
มั่วดิโอ้อ้าว คิงคองอ้าวเอาลองเลย
<laughs>
ชิมเนื้อเปล่าๆก่อน เนื้อจะออกสีชมพูชมพูนะ เนื้อเปล่าๆมัน หยาบ หยาบ ออกหยาบๆหน่อย
แข็งแข็ง
นะ เค็มไหมออกเค็มเค็มนะ
อืม
มันเค็มเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะน้ำเค็มอ่ะอ่ะต่อไปเป็นเขียว ตัดเขียวมา เขียวมาเขียว ปึ๊บอ้าวหัวหลุดหัวหลุดเอาละ อ้าวเล่นเลย เล่นเลยเล่นเลย
อืม
เนื้อจะออกละมุนละมุนหน่อย นะนะดอง แดงหน่อยสิ คีบให้หน่อยดิ อ่าป้อนเลยป้อนเลยน้องแดงนี่จะขาว อืม มือเดียวลำบากทำมาหากินยากนะ
น้องแอลกอฮอล์ก่อนเช็ดตะเกียบ
เปลี่ยนตะเกียบใหม่ก็ได้ ถ้ารังเกียจขนาดนั้น ก็ผมบอกว่าผมไปตรวจเลือดมา
อืมเป็นอะไรมั่ง
ปีที่แล้ว
เป็นไง
หมอบอกเป็นเอดส์
อืม
กินยาพาราก็หาย
อ๋อเป็นเอกนิดเดียว
เป็นนิดเดียวไม่ได้เป็นเยอะ
อืม กินกี่เม็ดหาย
สองเม็ด
โอเค
ก่อนอาหาร เอ้า เป็นไง ผมชอบมังกรแดงนะมันจะออกหวานนิดๆเอ้าคุณลองแดกสิครับ
อืม เป็นไงล่ะครับพี่ให้คุณกินผมยังไม่ได้กินเลย อืม
ฮือนี่ไง
ผมว่าเนื้อมันแข็งดี
อร่อยสุดเนี่ยคือมังกรแดงสำหรับผมนะ
อืมอืมอืม
นะ แล้วก็ลองมาก็เป็นเขียว
ใช่
คิงคองเนี่ยโลเลย
อืม
เนื้อมันหยาบ
อืม
จริงๆเขาอาจจะไม่ต้องกินซาซิมิแต่เราเห็นว่ามันเป็นสดเราก็เลยอยากกินซาซิมิจริงๆเอาไปเผาก็ได้
ยังเป็นยังเป็นยังเป็น
กระดิกได้อยู่เดี๋ยวหัวไปต้มยำดีกว่า
อ่านี่ไง
เอาเป็นว่าราไวย์ก็ยังเป็นราไวย์เดี๋ยวนี้คนเยอะขึ้นเท่าที่เห็นอาจจะเป็นเพราะวันที่หนึ่ง
อืม
ปีใหม่ด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งร้านเยอะขึ้น
อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเสียใจเป่าฮื้อหน่อย
ร้านเยอะขึ้น เป่าฮื้อ ผมไม่อยากแดกเลยเป่าฮื้อ ขออนุญาต มันมันใช้ใช้ตะเกียบลำบาก
มือซ้ายด้วยใช่ไหม
ร้าย อืมไม่ผัดอร่อย ผัดอร่อย เออเป่าฮื้อนี่ก็ถุงละสามร้อยค่าทำก็เหมือนเดิม ร้อยหนึ่ง
อืม
อร่อยนะพริกไทยดำ
อืม อืมอร่อยกัน
อ่ะ ไปดีกว่า ไปดูโดรนกันดีกว่าไปลุย ที่สำคัญนะครับอ้าวจัดเข้าไปพกมากับบ้านเลยมาจากกรุงเทพเลย วาซาบิ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผสมกันแล้วทุกคนก็จะรู้กันอยู่แล้วว่ามันคืออะไร ไม่ต้องวนก็ได้มั้ง ตีเถอะเออมันก็จะเป็นวาซาบนั่นเอง
นี่
ผสมกันก็จะเป็นวาซาบนะครับ
วาซาบนี่
นี่จะจัดวาซาบกับ ล๊อบเตอร์ สามสีเลย
อือหือละมุนละมุน ละมุน อือหือเนื้อใส
มังกรกับวาซาบ จัดเข้าไปฉลองปีใหม่นะครับวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ มังกรวาซาบ แดกเข้าไป อืม
ๆเอาเลยครับเอาหัวไปเลย ครับ
อ่า
ขึ้นขึ้น
ไม่ขึ้นเท่าไหร่
ขึ้น
วาซาบิมันยังไม่ดี อืม
มา
แล้วดูวาซาบิ อันนี้มันวาซาบิ วาซาบิหลอดเนี่ยมันมี เป็นวาซาบิแบบผสมอ่ะมันไม่ใช่วาซาบิแท้อยากแดกจริงๆก็ต้องไปแดกร้านข้าวแกงซีฟู้ดข้าวแกงถนัดแดกนะครับ ของแท้และแน่นอน
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again.
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรนะเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู๊ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาด กับหม่อมถนัดแดก